ออกมาข้างนอกแล้วครับ เราจอดคู่กับ Independence of the Sea นะ นี่เป็นเกาะส่วนตัวของบริษัทเรือครับ นี่เป็นบรรยากาศของลากูนครับ สวยไหมครับ ก็จะมี lifeguard ด้วยนะ คนแบบเวลาช่วยเหลือ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน ในน้ำบางทีมีแมงกะพรุนเยอะมากนะ ต้องดูให้ดี เรือเราจอดอยู่ไกลนู้นกับ Independence of the Sea ใครที่ไม่อยากลงก็อยู่บนเรือได้ชิล สวัสดีครับทุกคนพบกับมิสเตอร์วันชาวเรือนะครับ นักดนตรีคนไทยบนเรือสำราญครับ ตอนนี้เรือจอดอยู่ที่เกาะโคโคเคครับ เป็นเกาะส่วนตัวของบริษัทนะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ช่วงเช้าผมมี tech run นะครับ มีซ้อมในโรงละครนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันสักเล็กน้อยนะ เป็น production show ในโรงละครนะครับ มีการ tech run วันนี้ นี่กล้องหัวเรือ เดี๋ยวนะ ยี่สิบสี่ ช่องยี่สิบสี่ เป็นกล้องหัวเรือครับ อากาศดีวันนี้ ดูแผนที่นิดนึง นี่เราอยู่ส่วนนี้นะ เนี่ยตอนฝั่งตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเดี๋ยวเราแผนที่มันจะซูมเข้าไปนี่ครับ โคโคเคบาฮามัส ทริปนี้เราจะล่องบาฮามัสหมดเลยนะครับ อยู่แถบนี้หมดเลย นี่ก็เป็นเวทีเดี๋ยวเราจะซ้อมกันครับเครื่องดนตรีผม set up พร้อมนะครับ เพื่อนมาครบแล้ว นักแสดงก็มาแล้ว เดี๋ยวจะ run ทุกอย่างเหมือนจริงของโชว์คืนนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ tech run เสร็จแล้วเรียบร้อย
No sound check, no sound check, please. Fuck.
ออกมาข้างนอกแล้วครับ เราจอดคู่กับ Independent of the Sea นะ เรือในบริษัทเดียวกัน เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้วจะพาทุกคนไปดูเกาะส่วนตัวของบริษัทเรือนะครับ มีพื้นที่เยอะมากเป็นเกาะที่บริษัทเรือซื้อไว้นะ เป็นเฉพาะเรือในบริษัทที่จอดได้เท่านั้นนะครับ เมื่อปีสองปีที่แล้วเนี่ยผมแวะที่เนี่ยทุกสัปดาห์เลย นี่เป็นเป็นในรอบหนึ่งปีกว่าเลยนะ ที่มาจอดที่นี่นะ เรือจะจอดคู่กัน นี่เป็นเกาะส่วนตัวของบริษัทเรือครับ เป็นเกาะส่วนตัวของบริษัทเรือ มีสไลเดอร์ที่สูงที่สุดในโลกเขาเคลมว่างั้นนะเพิ่งสร้างใหม่ แล้วก็สวนน้ำเยอะมากครับสวนน้ำสำหรับเด็กๆ เป็นเรือโจรสลัด ตรงนี้ก็เป็นบาร์ครับ เป็นบาร์ เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้น มีบอลลูนด้วยนะ เห็นไหมไกลๆ มีบอลลูนด้วย ขึ้นไป เป็นเกาะที่บริษัทเรือจัดทำทุกอย่างครับ เป็นลานกิจกรรมทุกอย่างเลย สวนน้ำที่กินข้าว รวมถึงเต็นท์ที่ชายหาดอะไรทั้งหมดเลยครับ ร้านขายของอะไรทั้งหมดเลย เป็นของบริษัทเรือหมดเลยครับ เนี่ยตรงนี้ที่เป็นร้านขายของนะ มีขายของที่ระลึกครีมกันแดดอะไรของแบบบริษัทเรือ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนน้ำอีกที่หนึ่งครับ เด็กพ่อแม่ครอบครัวอะไรมาเล่นกันเยอะมาก โคตรดี แล้วก็มี lifeguard คอยดูแลด้วยนะ รอบๆเกาะก็จะมีที่อาบน้ำแบบนี้ครับ ที่สำหรับน้ำจืด ตรงนู้นก็จะมีลากูนด้วยนะ เป็นสระน้ำใหญ่ พาไปดู ไว้กินข้าวก่อน นี่ไงบอลลูน คนขึ้นไปค่อยส่งคนขึ้นไปนี่กำลังจะลงมา เครื่องเล่นไม่ฟรีนะครับ เครื่องเล่นไม่ฟรีนะ ฟรีเฉพาะบางอย่าง บอลลูนกับสไลเดอร์สูงๆอ่ะไม่ฟรี ตรงนี้เป็นที่รับประทานอาหารครับ มีที่กินข้าว มีเครื่องดื่ม มีไอติม มีอะไรเยอะมาก เป็นสลัดสลัด ฟรีหมดเลยนะ ฟรีหมดเลยเนี่ย ลูกเรือก็ด้วย ฟรีหมดเลย นี่เป็นแฮมเป็นเบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์ เดี๋ยวเราไปดูที่เป็นข้าวดีกว่า เป็นหมูเป็นไก่เนี่ย นี่เป็นหมูเป็นไก่แล้วข้าว ได้แล้วข้าวเม็กซิกันกับไก่หมู ตรงนี้มีพวกแซนด์วิชด้วย ผลไม้ผลไม้ มีแรงเท่าไหร่ก็กินไป ตรงนี้เป็นที่กดน้ำครับ มีน้ำมะนาว น้ำมะม่วง น้ำสตรอเบอรี่ น้ำมะม่วงแล้วกัน หาที่นั่งครับ วิวดีมาก ตรงนี้เป็นแบบเป็นเวิ้งเข้ามาเป็นลากูนเข้ามาจากทะเลนะ แล้วก็เขาก็จัด เป็นที่นั่งให้คนแบบเล่นน้ำนะ สวยมาก ขาดไม่ได้น้ำพริกปลาดุกฟู จากเซเว่น ขาดเผ็ดไม่ได้ครับคนไทยเรา กินเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะ นี่ตรงนี้เป็น ชายหาดแล้วก็มีพวกเต็นท์อะไรเยอะมาก พาไปดูลากูนครับ นี่เป็นบรรยากาศของลากูนครับ สวยไหมครับ สวยมากๆ มีแล้วมีบาร์ข้างในน้ำด้วยนะ คนที่เล่นน้ำก็ไปนั่งตรงบาร์น้ำตรงนั้นได้เลย เกาะเนี้ยเกาะโคเคนเนี่ยมี สิบสี่ สไลเดอร์นะครับ สไลเดอร์แบบสวนน้ำเงี้ยมี สิบสี่ สไลเดอร์เลย แล้วก็มีชายหาด เจ็ด จุดครับ มี dining spot หรือว่าร้านอาหารเนี่ย เก้า จุดเลยครับ มีสระน้ำ ห้า จุด มีซุ้มที่เป็นเตียงเนี่ย เจ็ดสิบสอง ซุ้มเลยครับ แล้วก็พวกเก้าอี้ชายหาดเนี่ยถึง แปดพัน เก้าอี้เลยครับ เยอะมาก มีบาร์รอบๆเกาะเนี่ย ยี่สิบ บาร์ครับ แล้วก็มีหนึ่ง zipline zipline ก็คือที่โหนนะครับ มีรถ tram แบบนี้ครับ เป็นรถวิ่งรอบเกาะเลยนะ เพราะว่าเกาะมันกว้างมาก เมื่อกี้ที่เราไปก็คือ Oasis Lagoon ตรงนี้ก็จะเป็นลานกีฬาแล้ว เดี๋ยวพาไปถ่ายดู ลานกีฬาครับ สนามวอลเลย์บอล เออ เนี่ย เป็นลานกิจกรรมด้วย ดูพวกรถเข็นเขาใส่ล้อมันแบบ <laughs> ล้อลุยทรายเลยนะ โคตรเท่ รอบๆก็จะเป็นพื้นที่ร่มรื่นด้วยครับ มันจะมีเปลให้นอนอย่างเงี้ย เนี่ย หน้าห้องน้ำตรงนี้มีห้องน้ำร่มรื่นมาก โคตรดี เดี๋ยวเราไปหาทางเดินธรรมชาติกันใน มันจะมีแบบเป็นทางเดินธรรมชาติเป็นป่าร่มรื่นแบบนี้ด้วย จำไม่ได้แล้วอยู่ไหน เดี๋ยวเดินไปรอบๆครับ มีเวลา ตรงนี้ก็จะเป็น Time Station ก็คือ ใครที่รอรถจะกลับเรือแบบไม่ต้องไม่อยากเดินก็มารอตรงนี้นะ นี่พาไปดูบอลลูนใกล้ๆ รถใหญ่ นี่เจอทางเดินแล้วครับ ทางเดินที่เป็น ป่าทะลุไปชายหาด ผมชอบทางนี้มาก เคยมาเดินหลายครั้งหลายครั้ง เรือจอดตั้งแต่เช้านะครับ ถึงตอนเย็นไม่ได้จอดค้างคืนนะ เราจะไม่ได้มาแวะที่นี่อีกแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ ไปที่เม็กซิโกอีกสองทริป แล้วก็เราจะข้ามคลองปานามานะครับ เราจะใช้เวลา สิบหก วัน ข้ามไปที่ลอสแองเจลิสนะครับ แล้วก็เพื่อขึ้นไปที่ท่าเรือหลักที่แวนคูเวอร์นะครับ ในเดือนหน้านะพฤษ อ่าเดือนนี้แหละ เดือนเมษา แต่ว่าพฤษภาเนี่ยจะเริ่มทริป阿拉สกา ชิลดีว่ะ บนเกาะก็จะมีพนักงาน ที่อยู่ประจำเกาะเลยนะ มีบ้านพักมีอะไรให้ ก็เป็นคนของบริษัทเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ทำบนเรือนะ อยู่ประจำเกาะ เป็นเกาะของบริษัท แล้วก็เพิ่งขยายใหม่ ที่ เม็กซิโกด้วยครับ ก็ชื่อชื่อคล้ายๆกันครับคือ Perfect Day Mexico ที่นี่ก็จะเป็น Perfect Day Coco Cay ครับ เกาะ ข้างหน้าก็จะเป็นชายหาดละ เป็นชายหาดครับ เดี๋ยวพาไปดูหาด ก็จะมี สถาน เป็น ที่เอาผ้าขนหนู เป็นลานกีฬาสนามบาส มีที่เอาอาหารด้วย ทะเลทะเลก็จะมี lifeguard ด้วยนะ คนแบบ เวลาช่วยเหลือเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน สวยไหมสวยมาก ทะเลเป็นไม่ได้แบบสีเขียวบ้านเราเป็นสีฟ้าเลย ดูแผนที่ นี่ท่าเรืออยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดินมาตรงนี้ ตรงที่ ตรงที่กินข้าวตรงนี้ ที่กินข้าวตรงนี้ แล้วก็ผ่านบอลลูนมานี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ แต่เดินเล่นๆรอบๆ แบบมีอาหารให้ฟรีนะตรงนี้ มีอาหารฟรี จะไปโคโค่บีชนะ <coughs> ไม่เคยมาเหมือนกันทางนี้ เหมือนเขาทำใหม่เลย มีเทคอนกรีตด้วย ลืมบอกไปว่าบนเรือ เอ่อเน็ตอินเทอร์เน็ตบนเรือกับบนเกาะเนี้ยใช้ระบบเดียวกันเลยครับ ก็คือการ login logout เนี่ยต้องซื้อนะ ไม่ได้ฟรีนะ ก็คือเป็นหน้าเบราว์เซอร์เหมือนบนเรือเลย เพราะว่าเป็น ของบริษัทอ่ะเขาจะทำเป็น เอ่อหน้าต่างเหมือนกันเลยครับ เวลาเข้าไปหน้าเว็บก็ logout อยากเล่นก็ต้องซื้อนะ เมื่อกี้โคโค่บีชเมื่อกี้พื้นที่เมื่อกี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะ อ๋อผมจำได้แล้วไอ้โคโค่บีชเมื่อก่อนอะตรงนั้นนะเป็นทางเดินนะ เดิน เราเดินไปเที่ยวได้ปกติ แต่ตอนมันก็เป็น private แต่เมื่อก่อน แต่ว่ายังไม่ได้มีสถานที่อะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันมีแล้ว มีเป็นที่รับรองแล้วก็เลย เข้าไปไม่ได้นะ เฉพาะผู้โดยสาร เฉพาะแขก นี่ ตอนโควิดผมก็มาที่นี่นะ ตอนตอนโควิดที่ครั้งแรกเรือที่ เรือที่จอด แผ่นดินครั้งแรก เพราะว่าตอนโควิดเรือไม่จอดที่ไหนเลย ลูกเรือออกไม่ได้เลย เรือจอดแต่ว่าออกได้แค่ผู้โดยสาร แต่ครั้งแรกที่ลูกเรือออกได้ก็คือที่นี่ โอเค สวยมาก นี่เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะ น่าจะต้องเป็นแบบพวก ซื้อห้องโดยสารที่แพงๆถึงจะมาได้ตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินไปตรง แถวแถวฝั่งท่าเรือครับ มันจะมีที่ให้ถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย ไม่รู้เขาลื้อไปในน้ำอะบางทีมีแมงกะพรุนเยอะมากนะ ต้องดูให้ดี ครั้งที่แล้วผมมาเล่นอะมีแมงกะพรุนเยอะมาก เพราะมันเป็นแหล่งมันเลยแถวแถวเนี้ยโคตรร้อน ร้อนเหมือนไทยอะ ร้อนกว่าไทยบางช่วง ร้อนมาก พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่กินข้าวบุฟเฟ่ต์อีกที่หนึ่งครับ เราเดินตรงไปนะ เป็นชายหาดหมดเลยตรงนี้รอบๆเลย รอบๆนี้ก็จะมีร้านขายของ อันนี้น่าจะไม่ใช่ของบริษัทน่าจะเขาบริษัทให้เช่านะ เพราะว่าเป็น หลากหลายมาก ร้านค้าพวกนี้ มีเก้าอี้แบบเก้าอี้ร่มรองรับเยอะมากนะ คือรอบๆเกาะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ดำน้ำนะ ให้ยืมหรือว่าเช่าก็ไม่แน่ใจ พวก snorkeling พวกอุปกรณ์ดำน้ำตื้น ทุกคนดูแดดเด็กคิดว่าร้อนปะ ใครที่ดูวิดีโอผมลองปรับเป็นขั้นต่ำสุดพันแปดสิบ ห้าสิบ frame rate นะ ภาพจะ smooth มาก แต่ถ้ามีเน็ตแรงหน่อยก็ ปรับเป็นสัก ปรับสูงสุดเลยห้าสิบ frame rate จะชัดมาก นู่นเรือเราจอดตรงนู้น เนี่ยที่ผมบอกพื้นที่ตรงนี้เขา เมื่อก่อนเขาจัดให้ถ่ายเป็นใครจะถ่ายรูปแต่งงานมาถ่ายกับเรือตรงนี้แล้วก็เขาจัด แบบมีใต้ต้นมะพร้าวแล้วก็จัดซุ้มไว้ให้ อืม เนี่ย สวยไหม เรือเราจอดอยู่ไกลตรงนู้นกับ Independence of the Sea ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ให้พักผ่อนหย่อนใจนะ มีเปลเต็มเลยข้างหน้า นอนชิล นี่มีโหน zipline ด้วยครับ มี zipline ด้วย โหนมาจากฝั่งโน้นนะ ดูมีปลาไหม น้ำใสมาก มีฉลามเข้าไหม ไปในสักไปในลากูนนั้นสักตัวนะ บันเทิงเลย ดู ทุกอย่าง บริษัทสร้างขึ้นมาหมดเลยนะ ทุกฐานกิจกรรมทั้งสวนสนุกอะไรทั้งหลายเนี่ย บริษัท ติดตั้งเองหมดเลย สวยมาก นี่สไลเดอร์โคตรสูง นี่ก็จะมีแผนกช่างภาพเสื้อเสื้อสีน้ำทะเลเนี่ยเห็นไหมสีเขียวน้ำทะเลเนี่ย ของบริษัทเรือใครอยากถ่ายรูปก็ ถ่ายได้ ก็จะ ตัดเงินจากบัญชีเรา นี่เป็นโซนบาร์ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมไปหาน้ำดื่มหน่อย ก่อนกลับเรือ บรรยากาศดีไหม summer summer เลยร้อนๆ นี่เขาสร้างดีมากเลยเนี่ย ต่อให้เป็นไม้ก็มีการติดตั้งอะไรดีมากทางดงทางเดินเลย นี่อีกฝั่งหนึ่งของสวนน้ำเด็กตอนแรก เด็กชอบเลย ฮัลโหล
Oye, no? Hola, hola.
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 เนี่ยพวกถังอะไรก็ต้องแยกนะรีไซเคิลกับ ขยะทั่วไปนะ ถ้าลำใหญ่กว่านี้จอดอะคนเยอะกว่านี้ครับเต็มไปหมดเลย อย่างลากูนพื้นที่ลากูนที่ถ่ายดูอะเต็ม นี่มีน้ำตกเล็กๆด้วยตรงนี้ คืนนี้ผมมีสองโชว์ครับ โชว์ในโรงละครเซตละสี่สิบห้านาทีนะ ก็ ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็เมื่อเช้าก็ tech run ไป กลางวันว่างเรือจอดที่ไหนเนี่ยลงมาเที่ยวได้แบบนี้ตลอดครับ ชิลเดี๋ยวเดินกลับเรือครับ ต้องตรวจบัตรก่อนนะ ตรวจบัตรทุกท่าเรือละ คนที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องตรงท่าเรือเนี่ยห้ามเข้าเลยนะ ตรวจบัตรเสร็จก็ต้องไปสแกนในเรือใน คอมพิวเตอร์ checkpoint อีกทีหนึ่งตรงทางขึ้นเรือนะ เพื่อเช็คว่าเราอยู่ในระบบเรากลับขึ้นเรือแล้วนะ เขาไม่ได้แบบเช็คยอดแบบนับคนนะนี่เป็นเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์สแกนบัตรประจำตัวของแขกแล้วก็ ลูกเรือนะ นู่นตรงที่ถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่ตรงนู้นที่ผมไปถ่ายดู ตอนแรก มีรถรับส่งไปถึงเรือด้วยนะคนที่แบบมีปัญหาการ เดินหรือว่าแบบผู้สูงอายุเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยว่ามาเที่ยวเรือแบบเนี้ย ตรงนี้ทางท่าเรือก็จะมีห่วงยางนะคนตกเรืออะไรไม่ใช่คนตกเรือคนตกท่าเรืออะไรเงี้ย เตรียมขึ้นเรือครับ เตรียมขึ้นเรือ ใหญ่ไหม นี่ขนาดไม่ใช่คลาสใหญ่สุดนะยังดูใหญ่มากๆ ลองเทียบกับคนดูดิ เหมือนตึก นี่บริษัทเดียวกันชื่อเรือบริษัทเรือก็จะอยู่ข้างเรือหมดเลยครับ เดี๋ยวเตรียมขึ้นเรือนะ เห็นไหมว่าควันออกจากท่อเพราะว่าเครื่องเรือจะติดเครื่องไว้หนึ่งเครื่องเสมอ เพื่อปั่นไฟนะครับ ใครที่ไม่อยากลงก็อยู่บนเรือได้ชิล แต่ร้อนมากข้างนอก เหมือนคอนโดเหมือนตึกลอยน้ำเลยนะ สีเหลืองนี่คือเรือชูชีพนะครับ ทุกลำก็มี เรือชูชีพ ลำผมก็มียาวไปถึงนู่นเลย เข้ามาในเรือแล้วครับ เดินกลับห้อง ห้องผมอยู่ชั้นสองหัวเรือนะ เข้ามาแล้ว เตรียมเครื่องดูดฝุ่นไว้เพราะว่าเมื่อวานทรายเข้ามาเต็มเลย เล่นน้ำแล้วทรายเต็ม มองหน้าต่างไปก็จะเห็นเรือข้างๆครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามด้วย ยังไงก็คนที่ยังไม่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใน อี พี หน้านะครับ พรุ่งนี้จอดที่แนสซอนะ กรุงแนสซอเมืองหลวงของประเทศบาฮามัส แล้วเดี๋ยวผมจะไปถ่ายในเมืองให้ดูบ้านเมืองสวยมากครับ แล้วเจอกันครับ